โอเคครับ เรามาดูตัวอย่างการเข้าออเดอร์นี้ครับ อันนี้จะเป็นจังหวะนะครับ false break นะครับ ที่เราสามารถหาเล่นได้นะครับ แบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าความสำคัญเลยก็คือเราจะต้องหาแนวให้เจอนะครับ ถ้าจะเล่นจังหวะ false break นะครับเนี่ย จะเห็นว่าจังหวะนี้ผมกดขึ้นนะครับ ทุกคนน่าจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมต้องกดขึ้นตรงนี้วะนะครับ แท่งเทียนก่อนหน้าเขาเนี่ยเป็นรูปแบบกลืนกินทำไมถึงตัดสินใจกดขึ้นนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ ว่าทำไมนะครับ ตรงนี้สิ่งสำคัญเลยผมกดขึ้นแล้วผมบวกเวลาไว้ใช่ไหมแต่ถามว่าทำไมถึงกล้ากดแล้วกราฟมันวิ่งขึ้นแบบนี้นะครับ สำคัญเลยก็คือว่าถ้าเราดูเพียงแค่เนี้ยไม่เห็นอะไรหรอกครับ ไม่เห็นอะไรจริงๆแต่ถ้ามาดูแบบนี้เนี่ยอันนี้ผมผมผมไม่ได้ขยายมันออกนะครับอ่ะแต่เราจะเห็นว่า ถ้าผมขยายมันออกเราจะเห็นว่าไอ้ตรงที่ผมเข้าตรงเนี้ยมันไปตรงกับแนวในอดีตนะครับเดี๋ยวดูนะแนว เนี่ยครับเห็นอะไรไหม แนว แนวรับใหญ่นะครับซ้ายมือนะครับ บวกกับตรงนี้ปัจจุบันเนี่ยมีจังหวะ false break จึงเล่นเห็นไหม false break เชื่อมแนวนะครับแนวรับเดิมในอดีตกับปัจจุบันดังนั้นแนวรับเดิมในอดีตมันก็จะส่งแรงใช่ไหมเรามองว่าแนวรับเดิมมันเคยส่งกราฟขึ้นนะครับเป็นแนวรับที่ดีเมื่อกราฟย่อกลับลงมาตรงนี้ ผมมาดูปุ๊บเกิด false break ดันราคากลับเห็นไหม ตรงนี้จะมีว่าจะจะเห็นนะครับว่าแท่งเทียนไส้เทียนตรงนี้มันหลุดหลุดแล้วมันก็กลับขึ้นมาได้จังหวะที่มันกลับขึ้นมาได้มันคือ false break ครับ false break แนวใหญ่นะครับแนวใหญ่บวกกับแนวเล็กตรงนี้อีกเดี๋ยวดูนะครับแนวเล็กตรงนี้เป็นยังไงอ่ะเนี่ย เราจะเห็นนะครับว่า นี่ครับ อ่ะแนวเห็นไหม แนวรับตรงนี้ใช่ไหมครับ แนวรับตรงนี้ดันราคาขึ้นไป ปุ๊บมันเทลงครั้งนี้นะครับเกิดอะไรครับแรงซื้อดันกลับขึ้นไปได้ดันกลับขึ้นไปย่อกลับลงมาครั้งนี้ครับ ย่อกลับมาเราจะเห็นนะครับอันนี้ผมไม่ตีเส้นนี้ไว้นะปุ๊บเห็นไหมอ่าพอดีเลยใช่ไหมครับ ราคานะครับลงมาแต่อะไร ลงมาแต่แรงขายเนี่ยนะครับที่ลงมาเนี่ยเราอาจจะมองว่าอุ้ยแท่งเนี้ยกลืนกินกลืนกินแบบนี้ต้องลงต่อแต่อย่าลืมนะครับว่า ความสำคัญของกราฟเนี่ยนะครับ ความสำคัญกับความสัมพันธ์นะครับเราต้องสังเกตให้เห็นถ้าภาพนะครับ แนวตรงนี้ที่ผมใช้เป็นแนวของ time frame ภาพที่มันใหญ่กว่าอย่างเช่นเมื่อกี้ผมซูมเอาออกมาเราจะเห็นว่าแนวเนี่ยโอ้โหนะครับมหึมานะครับอยู่ซ้ายมือใช่ไหมแล้วเพียงแค่กลืนกินแค่เนี้ยเราจะเราจะมาให้ความสำคัญกับมันไหมครับ เราก็บอกแล้วว่าถ้ากลืนกินเกิดที่แนวรับไม่ได้ ถ้ากลืนกินลงแบบนี้มันเกิดที่แนวรับแสดงว่ามันเพี้ยนและมันผิดใช่ไหมครับ เราต้องสังเกตให้เห็นว่ารูปแบบที่เราเรียนกันไปเนี่ยมันต้องใช้ให้ถูกที่ถูกเวลานะครับ และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่ให้เราสังเกตนะครับ ดูเราจะเห็นว่าแท่งเนี้ย ถ้ามองให้ดีไอ้แท่งแดงเนี่ยนะครับ มันยกอะไรครับทำไส้เทียนสูงขึ้นแสดงว่าทำ high สูงขึ้น มันถือว่าเป็นการ confirm การขึ้นด้วยซ้ำนะครับ และไส้เทียนตรงนี้มันลงไปไม่หลุดไส้เห็นไหมมันลงไม่หลุดไส้มันติดเส้นเหลืองตรงนี้ จึงทำให้เห็นว่ามันไม่ลงแล้วนะครับ เราจึงเข้าออเดอร์แล้วบวกเวลาไว้ได้นะครับ และตรงนี้ถือว่าเป็นรูปแบบที่เกิดนะครับ false break ทั้งแนวนี้ใช่ไหม เกิด false break แนวนี้ และยังไม่พอนะครับ เป็น false break ของแนวใน time frame ใหญ่ด้วยใช่ไหมอ่า เราจะเห็นว่าเมื่อกี้ซูมเอาออกไป เดี๋ยวซูมเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้ดูจังหวะซูมเอาอีกรอบ เราจะเห็นว่าจังหวะที่ผมซูมเอาเนี่ยเนี่ย เกิด false break ชุดนี้ และเกิด false break ชุดใหญ่ด้วยเห็นไหมดังนั้นหมายความว่าการ false break ครับชุดนี้รวมกับชุดนี้ มันจึงเป็นการ confirm ซึ่งกันและกันด้วยนะครับทำให้ภาพออเดอร์นะครับ ออเดอร์เนี้ยสวยมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างการเล่นจังหวะ false break ที่ค่อนข้างมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าโอกาสชนะมันค่อนข้างมากนะครับผมเนาะก็ลองไปประยุกต์กันดูนะครับอ่ะแต่เสริมให้ตรงนี้บางคนบอกเฮ้ย trend line เส้นนี้ล่ะ ผมกลัวมากเลยเนี่ยเนี่ยลองตีกดดูครับเนี่ยตีเส้นกดไปปุ๊บเราจะเห็นว่าเนี่ยเป็นไง ตรงนี้เริ่มเบรกแล้วนะครับ แต่เส้นนี้อาจจะยังไม่ชัดเห็นไหมอาจจะยังไม่ชัด แต่ว่าเราจะเห็นว่าอะไรครับ การที่ถ้าเรามาตีเส้นกดเส้นเนี้ยเราตีเพื่อเตรียมเบรกมากกว่าครับ ทำไมถึงเตรียม break trend ที่ดีมันต้องเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหม การลงเนี่ยตรงนี้ลงเยอะตรงนี้ลงนิดเดียวแสดงว่าแน่นอนครับว่าเทรนแบบนี้ ตีไว้เพื่อเตรียมเบรกนะครับตีไว้ที่เพื่อเตรียมเตรียมเบรกนะครับไม่ได้ตีไว้เพื่อจะกดกราฟให้มันลงต่อนะครับ ลงยากมากนะครับ เพราะว่าเทรนที่ดีมันต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้คือลักษณะที่การลงเนี่ยลงชุดนี้ลงเท่าไหร่ ชุดถัดมาเนี่ยมันก็ควรจะมากกว่านะครับมันก็ควรจะมากกว่า แต่กรณีเนี้ยลงแค่นี้กับแค่นี้เทียบกันเนี่ยจะเห็นว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ มันก็ยากที่จะลงนะครับ จึงเป็นรูปแบบของถ้าจะตีก็ตีเพื่อเตรียมเบรกครับ ดังนั้นถ้าตีเพื่อเตรียมเบรกเนี่ยผมก็ไม่ตีก็ได้นะครับ ผมมองยังไงก็ชุดย่อ test ตรงนี้สำคัญกว่าชุด trend line ตรงนี้เห็นไหมอ่าอันนี้ก็เสริมให้นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เยอะมากครับสำหรับรูปแบบนี้เนาะ